Can you blow my whistle, baby?
นายอยู่ไหน
ไม่อยู่ไหนนายอยู่แถวหาด
เวนก็อยู่หาดเวนกำลังทุบหินอยู่ <laughs> เกมแย่มาก กูเห็นกูเห็นคนดำสองคนกำลังกำลังปิ้งย่างเยอะนั่งเนยอยู่ และนี่ก็คือ non mascot non mascot ถามคนดูว่า จะมีวิธีเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดแบบวานอนคนป่าอย่างไร คนเถื่อนลงไปเม็ดเลย อย่าลงไปแจกหัวใจ อุ๊ยกล่องใครเนาะโอ้ เป็นไปไม่ได้ คนในยุคนี้มันมีกล่องเว้ย แต่แม่งแม่งสามารถตั้งรหัสมันเรียนรู้จะตั้งรหัสกล่องให้คนอื่นเปิดได้
ได้ด้วยเหรอ
มันได้ได้หรือ นี่นี่แว่นเองนายโดดอยู่
เออเออเออ
<laughs> นั่นนั่นนายเหรอ
ใช่แล้วมีมีมีนี่ด้วย
โอ้ แกมีชื่อด้วยว่ะแกเป็นชนชาติแขกอะคนแขกยี่สิบสี่เอ้ยอะไรอะเอ้ยเอ้ยเขามอง
เออ
But I got a watermelon.
กินนี่ดิ
แกแกกินข้าวโพดเหรอฉันมีแตงโมนะยังไงเว้ยเราต้องมีชีวิตรอดด้วย
เออ
โทษทีเราต้องมีชีวิตรอดต่อไปเว้ยเก็บหินเร็วเก็บยังไงครูขอหินเก็บหินเก็บไม้
มันต้องใช้ห้าสิบก้อนในการคาบขวานมันเยอะวะ
ขวานอันเดียวแม่งใช้ไม้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยชิ้น
ก็เยอะอะทุบทุบทุบยาวๆอ่ะ
เรากำลังทำขวานคองเว้ยไอไอหนังเรื่องคองอะขวานของคองอะ
มันก็ ไอเนี่ยเอาไปตีกับกอซิลล่าเหรอ
เออมันน่าจะเป็นขวานคองนะมันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้นอะ Beware จงระวังลำแสงแห่งคิงคองไล
ตอนนี้ฉันจะเจอพวกมีอะไรอะไรจะทำเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
จงระวัง ระวังคนแขกที่ยี่สิบเจ็ดของโลกไอ้ยมีต้อง
นี่ไม่ใช่หิน
ต้องใช้เชือกด้วยเหรอเชือกใช้อะไรอ่ะเออใช้ใช้ใบไม้ครับเลยไอ้ได้ดูนี่สิ
ไหน ขวานเอออะไรน้ำอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
กำเนิดจากน้
มึงเพิ่งขึ้นมาใช่ไหมกูเอามึงเลย นี่แน่นี่แน่ Beware The King Kong ไล โอ้ย
ำเอ้าโดนกับดักตาย ไม่นะเว้ยโดนกับดักตาย
ไอ้แม่งกำจากบ้านใครวะกูตายเลย
ไม่รู้ตายแบบไม่ทราบสาเหตุตายเพราะกับดัก
ไอ้นั่นเก็บเก็บขวานกูมันโอ้แม่งโฆษณากูตายไปแล้วกูฝันว่ากูเห็นเรือไวกิ้งวะ
ฮะวาฮาร่าเหรอ
เออหรือว่าพวกพวกกูเคยเป็นวาฮาร่าชาติที่แล้วมาก่อนวะ
อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้
ไม่มีของแล้ว
ของไม่ drop ด้วยถ้าตายแล้ว
drop ดิมันเป็นกล่อง
เอ้าเป็นมีใครไม่รู้โดนกับดักตายอีกคนมันนอนอยู่ตรงใกล้ๆบ้านกันอะ
<laughs> ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธแล้วอุ้ย
น่าจะเป็นไอ้คนที่แล้ว
ตรงนี้คนแม่งอยู่กันเต็มเลย
มันมีคนถือค้อนวิ่งผ่านไปด้วย
มันวิ่งเต็มไปหมด เลยเฮ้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 ยเออ เออเฮ้ยมันมีขวานอยู่ขโมยขวานเออตายกูต้องตีหัวมึงสี่สิบรอบเอาดิ ดี ดี ดีดีดีนี่นี่ จะไปไหน เอ้ามีคนโดนกับดักตายเอาเหรอขวานกับหินมันวัดยังไงมันก็หินเหมือนกันน่ะมึงเอาไง <laughs> ขวานหินกับหินแหละหินก้อนกับขวานมึงเอาไงอะ
มันไม่มีอะไรต่างกันหรอก
เอาไงอะ ไม่ต่างกันนี่เอาไงฮะ boss fight boss fight <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอะไรตีเฮ้ยนี่ใครนี่ไม่มาเนี่ยได้ตีอยู่เนี่ย
เออไปตีไอ้ดำอยู่ไหน
ไอ้หัวเหลืองไงไหมผมยาว
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วหืมหืม ไอ้เกมไม่อยากกระตุก มึงมึงจะกินเหรอกินเหรอ มันกินอาหารเพิ่มเลือดอยู่อืมอืม อืมอืมรูทของเอาขวานมานี่ไอ้นายอยู่ไหนอะไอ้นายคนไหนอะ
เอาไม่ได้ตีใครอยู่อะ
มันหนีคนอยู่เอ๊ะไม่แขกคนที่สิบเก้าไม่ใช่ไอ้นายอืมอืมอืม
เฮ้ยไปช่วยแล้ว
ช่วยหน่อย โอ้ย
นู่นนู่นนู่นไอคนที่วิ่งหนีไปมันนู่นนู่นนู่นมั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 นตาย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วนายอะไรวะเฮ้ยอะไรหาปลาเหรอหาปลาเหรอ
ลงน้ำไปแล้ว
อุ้ยมีปลาเต็มเลยนายขโมยขโมยปลา
สู่มือ ปลาหน้าตามันแปลกๆ
คือมีเยอะมากอะตอนเนี้ย
เป็นป้องกันตัว
อะไรวะ
หนาว
เฮ้ย ฝนตกเราต้องการที่อยู่อาศัยเรากำลังหนาวย่างปลาเร็วย่างปลา เปื่อย
มีหอกแล้วเว้ยอย่านะ
มึงไอชีเปื่อยไอชีเปื่อยใส่หัวไปเลยใส่หัวไปเลยเฮ้ยเอาหอกมาจากไหน
อ้าว
<laughs> เอ๊ะหอกไม่ถือเป็นปืนเลย
ครับไง <laughs>
อันนี้นี่อันนี้อันนี้คือปลายังไม่ย่างเลยดูดูอันนี้แบบอันนี้ย่างแล้วนะ
เอ้ยสีมันไอ้นี่มันนิดหน่อยอะ
มันแดงแดงกินนะโอ้ได้เลือดเยอะเลยอ่ะ เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอามาล่ะเอามาล่ะโอ้โห
เอาวะ
พี่ปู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 ก็ตูตาตูตา
ไม่มีแต่คนกลัวเราเลยไม่มีคนเดินทางกันเห็นไหมนั่นน่ะ
ได้ได้ได้ดูดิ เฮ้ยใครใครแม่งหลับอยู่วะเฮ้ยเฮ้ยมึงหลับเหรอ
ทำไงดูดิ
เสร็จโจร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 ลักหลับมึงโดนกูลักหลับมึงโดนพวกกูลักหลับนี่แน่
ได้ไก่มาตัว
เฮ้ยไอ้ขาวเหรอ
นู่นนู่นนู่นมันกำลังคุยอยู่มันกำลังคุยอยู่
มึงทำตัวเป็นมิตรไม่เป็นมิตรเลยเป็นภัยอย่างแรงเป็นภัยอย่างใหญ่หลวงหน้าแม่งเหมือนคนยุโรปเลยมันอาจจะเป็นคนยุโรปคนแรกก็ได้อะ
เฮ้ยยุโรปคนแรกอดัมเหรอ
ยุโรปมามามาจากยุโรปเหรอ เรียบร้อย มันเป็นของฉันแล้วหอกหินได้กำเนิดขึ้นแล้ว Beware my spear light เอ็กถือ Beware Beware จูจู
วิ่งลงน้ำไหมเอาวิ่งลงน้ำ
มันวิวัฒนาการตัวเองย้อนหลังลงน้ำไปได้ยังไงวะ คลิปต้นในหรือเปล่า
คิดต้นไหน มันไม่เขียวเลยนะ
ไอ้นี่เวอร์ชันสีเหลืองไงเออ Suicide Squad Kill Justice League อะเฮ้ยมึงทำอะไร มองอะไรมองอะไร Beware my จิ้วจิ้วจิ้วหอก Beware my spear light ดีเลย
วิวัฒนาการย้อนกลับไปซะ
เอาเอาขวานเก่ากูไปนะกูให้อันเก่ากูอันใหม่กูขออย่าจองเวรซึ่งกันและกัน ขวานอันใหม่ของมึงกูขอ
อันใหม่ย่อมดีกว่าเสมออันเก่าทิ้งไปเอาไปใช้แล้วกันนะ
อย่าจองเวรซึ่งกันและกัน มีพายุบอกว่าไม่เหมือนจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเลย
อาจจะแบบอยู่แบบโดนพายุเทอริเคนพัดออกออกแบบไปเลยก็ได้นะมีคนนกกับไม้ เฮ้ย
โอ้แม่งขนาดประตูยังตั้งรหัสผ่านไว้เลยว่ามันต้องมีกับดักไงนายอย่าเข้าไปเว้ยนายอย่าเข้าไปเว้ยไม่ต้องมีกับดักหนามแน่ๆเลยเว้ยมาแทงรอบเดียวเลยน็อกขี้เลยเว้ย
เราไม่มีอะไรเกาะหรืออะไรกันเลยเว้ยเราก็ตายอ่ะเอ้ยเป็นใคร
ใน ในหน้าเมนูเกมกูเห็นว่ามันมีหมีเว้ย
แสดงว่ามีหมีให้จับเหรอ
ใช่
เอ็งเป็นใครเอาหมัดต่อยทำไมฮะ
หิวอยากกินเนื้อคนน่ะ
ดูมันเดินจุกมันเดินจุก
มันคิดว่ามันเจ๋งเว้ย
มันแค่ใช้แบบความปิงของเซิร์ฟเวอร์ให้เป็นประโยชน์
มาเจอกูเอาดิมาเจอกูเอาดิอวดเก่งชะมัดเลยอ่ะ ไอ้นี่
ไปเอ้ย
วัยวัยรุ่นวัยรุ่นคนเถื่อนเหรอ
กลางจังเลย
อย่าจองเวรซึ่งกันและกัน เฮ้ยไอ้แม่งปี
ปีนเลยปีนเลย
ไอ้แม่งปีหลบกูด้วยนี่ผู้ลงผู้ลงทันผู้ลงทัน มึงไปต้นงิ้วไปต้นงิ้ว
<laughs> จิ้มตูดเลย
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอือ อืออือเก่งเหรอ
<laughs> เฮ้
โอ้โอ้มีหินก้อนเดียว
เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยมี
มึงเอาดิมึงเจอปืนกูนี่มึงเจอปืนกูหอกพดุงความยุติธรรมหอกพดุงความยุติธรรม
เรียบร้อยเสร็จอีกลายมีอะไรบ้าง
โอ้ มีมะพร้าวด้วยเอ้ยมันมีกระสุนปืนด้วย
อ่ะ ของเรา
ยึด ยึดบ้านเลยเอ้ยอ๋อมันมันค้าอุปกรณ์เหล็กอย่างนี้ได้ต้องต้องต้องใช้แร่เหล็กที่เผาแล้วหนึ่งร้อยชิ้น
เฮ้ยสองคนไหน
เออทะเลาะกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ของจริงมาแล้วมึงของจริงอยู่ด้านหลัง <laughs> ของจริงอยู่นี่
หนีลงน้ำเลยหนีลงน้ำเลยหนีลงน้ำเลย
โอ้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 
<laughs> ขึ้นมาก็ตายอยู่ดี
มีแค่นี้เองเหรอไม่เป็นไรกูก็เอาโอ้โหมึงสักอะไรไว้ที่อกด้วยวะเนี่ย
อะไรอะเครื่องหมายพระอาทิตย์เหรอะ
ศรัทธาเทพราปูเหรอมึงศรัทธาใครมึงศรัทธาใคร เอ้ยมาศรัทธาเทพราปูเหมือนกัน
เฮ้ยมันสถานหมดเลยแล้วพวกเราอะ
เออพวกกูศรัทธาตัวเองเว้ย
สถานตัวเองเท่านั้นเลย
โอ้โหนายแหล่งอาหารปลา
เฮ้ยปลาเราทั้งนั้นเลยอ่ะ
ขโมยเลยขโมยเร็วนี่นี่นายมันอยู่ในน้ำมองเราเว้ยเราก็จะ
อืมอะไรอร่อยเลยวะหลัง
ทำไมเอ้ยมาโผล่มองมาอยากกินเหรอมึงอยากกินมึงก็ขึ้นมาเอาสิจบแล้วเว้ยเราเราชนะเกมนี้แล้วเว้ยเรามีปลาเยอะมากแล้วก็เราเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ด้วย
ใช่เราเป็นบาบาเรียนนี่โคตรเก่งเลย
เฮ้ย อะไร
ฮะ
เสียงปืน มันมี
มีคนมีปืน
ตรงนี้ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนอะ
มาเลยเอ้ยนั่นเปล่าใครอยู่บนนั้นอะ เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเจอตัวกลางแล้วอยู่บนนู่น
เฮ้ยเอาหน่อยไหมวะ
มันกำลังยิงปืนเล่นอยู่เราเจอพวกมีปืนละ
แย่แล้วเราแพ้ปืนนะเพื่อนมันปะเนี่ย โอ้ยมาตี
ว่าไงนะ
นี่แน่ ช่วยด้วยคนขาวฆ่าคนขาวคนเราต้องยิ่งใหญ่
แอฟริกัน
กับดักปะวะกับดักเลย
เออกับดัก
โอ้ไม่นะ
แล้วได้เสียชีวิตลงแล้ว
<laughs> ฉันจะล้างแค้นให้เพื่อนของฉัน เฮ้ยมันวิ่งเข้าบ้านกูตามเข้ามาในบ้านมึงอะเอาดิเอาดิ เอาดิกูไม่ให้ออกอะกูบล็อกอะ เอาดิ เรียบร้อย นี่ Spear of Justice
อะไรวะ
Spear of Justice Spear of Spear Battle Spear Battle ติดอยู่บนนี้นะ
ตรงไหน
มันเป็นกับดักมันทำ <laughs> มันคือมันจะขึ้นมาได้เว้ยแต่กูไม่ใช่ของบ้านกูจะกลับลงไปไม่ได้
ไอ้บ้านนี่มันอันนี้มันลอยอยู่บนฟ้าป่ะ
เออ
อ๋อนั่นไงเจอเว้ยแล้ว
ช่วยกูด้วยนะ มึงอย่าเดินขึ้น <laughs>
Run.
เอาหอกปลดปล่อยฉันที
ให้นายฆ่าเว้ยเหรอ
ใช่ <laughs> มันปล่อยกูกูจะไปวาฮาลาแล้วมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะ
อะไร
<laughs> ช่างช่างหัวมันไปไหนฆ่ากูไปไว้ฆ่ากูกูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> เรียกกูเหลือหนึ่งไงนาย โอ๊ย
ไอ้ทีนี้จะตายเลยเหรอ่ะ
บ้านบ้านแม่งรูปทรงติงตองกะโหลกกะลาปัญญาอ่อนมากเลยเว้ย
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.